ก็กราบสวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องสล็อตรอเลนนะคะ วันนี้รอเลนก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม Ganesha Fortune นะคะ โชคลาภแห่งคเนศหรือพระพิฆเนศของเรานั่นเองก็ไปเล่นกันเลยดีกว่านะทุกคน วันนี้รอเลนพกทุนมาที่ สามพันหกร้อย นะ เล่น bet สี่สิบ กด auto play ไปก่อนเลย ยาวๆ ปัวปัวกดเทอร์โบไปด้วยจ้า จะได้ไม่เสียเวลานะทุกคน เดี๋ยวคลิปมันยืดเดี๋ยวทุกคนแบบ โอ๊ยน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ย เออ <laughs> ลาเล่นลาเล่น เอาหน้าไว้ตรงกลางได้ไหม ก็สะบัดหัวโชว์ไปเลยสิคะ <laughs> โอ้โหทุกคน รอเลนไม่เคย อุ้ย ห้าตัว เดี๋ยวยังไม่ทันตั้งตัวเลย อู้ เดี๋ยวเข้าตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอ รอเลนยังไม่ทันตั้งตัวเลย What the fuck โคตรเอา หุยแค่ขอแค่ตัว วาย มานะทุกคน วาย มามันคูณเพิ่มอะเกมเนี้ย พอมันคูณเพิ่มแล้วมันแบบถ้ามันไหลรัวก็คือ รวย สำหรับใครนะคะที่อยากเล่นตามรอเลนนะ วันนี้รอเลนเล่นอยู่ที่ Megagame หกห้านะคะทุกคน ก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ เห็นป่ะทุกคนตัวคูณมันเพิ่มอ่ะ อืม เฮ้ยทุกคนโคตรเอา วันนี้รอเลนเล่นตามโกลเด้นไทม์อีกแล้วนะทุกคน เออ ของแท้ของจริงนะเนี่ย เป็นยังไงล่ะ ให้ภาพมันโชว์นะเด็กๆ ให้ภาพมันโชว์นะเด็กๆ ดูเอา ดูเอาน้องๆ เออ โอ้โห อุ้ย คูณ คูณเยอะจัด คูณสิบสอง โอ้โห โอ้โห ยังไง อุ้ย ขอควายหนึ่งตัว วัว วัว พูดผิด พูดผิด ควายใช่ <laughs> ควายมันต้องสีดำ โอ้โห แต่แตกไม่เยอะเท่าไหร่ อุ้ย สิบสวย อุ้ย อู้ คูณสิบแปด โอ้ โคตรเยอะ อุ้ย อุ้ย โอ้โห นึกว่าจะไหลต่อ พันเจ็ดได้อยู่ เข้าแต่ต้นเกมก็โคตรสวยแล้วทุกคน จังหวะนี้ เท่าไหร่ สามพันแปด เพิ่มเบ็ดสิแม่ รออะไรล่ะ รออะไรล่ะทุกคน มันมาขนาดนี้เราก็ต้องเพิ่มเบ็ดแล้วนะ เพิ่มเบ็ดไป ห้าสิบ ห้าสิบบาทพอ ทำไมหน้ารอเลนชอบค้างวะทุกคน รอเลนไม่เข้าใจเลยจริงๆ อุ้ยเข้าอีกแล้ว มัวแต่ดูหน้าตัวเอง โอ้สิบสองครั้งเลยเหรอ โอ้โห อะไรวะเนี่ย วันมันเป็นวันของรอเลนปะเนี่ย เข้าคูณเยอะจังเลย โอ้โห หุย เข้า free spin โคตรบ่อยทุกคน โคตรเอา Ganesha Fortune นะคะทุกคน เกมของค่าย พี จี นะเกมเนี้ย โอ้โห ทุก ทุกคน ไปทดลองเล่นก่อนก็ได้อะ ถ้าเกิดยังไม่รู้ว่าจะ ยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นจริงหรือเปล่าก็ไปทดลองเล่นก่อนนะ เออ ทดลองเล่นได้ที่ Megagame หกห้าเลยนะทุกคน พิมพ์ไปว่า Megagame หกห้าภาษาไทยก็ขึ้นแล้วนะ อันแรกเลยนะทุกคน Megagame หกห้านะ เออ ยังไง ห้ารอบ อุ้ย อุ้ย รอเรนจะแตกหมื่นแล้วนี่หว่า โอ้โห ขาด นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น โอ้โห ถ้าแตกหมื่นรอเรนไม่อยู่แล้วเด้อ รอเรนก็จบคลิปแล้วเด้อ จบเกม ลาก่อน ขอลาใช้เงินก่อนนะ <laughs> คนมันจะรวยช่วยไม่ได้นะทุกคน มาหนึ่งครั้งสุดท้ายมา อุ้ย ไหลไหมอุ้ย เอ อุ้ย อุ้ย อู้ คูณสิบสอง อุ้ย อุ้ย สองร้อยเจ็ดสิบ เท่าไหร่ เท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ เท่าไหร่ โอ้โห โอ้โห เท่าไหร่ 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 ลุ้นไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้ย สองพันแปดได้อยู่ อุ้ย รอเล่น อุ้ย ทุกคน แตกหมื่นแล้วนี่หว่า พักดิแม่ จังหวะนี้ ปัดเศษนะ เหลือให้ ให้เหลือหมื่นสองพอดีพอ พอดีพอ พอดี เออ <laughs> มาสี่บาท โอ้โห ทุกคน เกมมันโหดจังวะ โอเค ทุกคน สำหรับวันนี้รอเลนก็พอแค่นี้แล้วนะทุกคน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูรอเลนนะ รอเลนก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคน เออ อย่าลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของรอเลนเวลารอเลนลงคลิปนะ วันนี้รอเลนก็เล่นตาม Golden Time เช่นเคยนะคะทุกคน ใครอยากเข้ากลุ่ม Golden Time ก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปเลยจ้า สำหรับวันนี้รอเลนไปละ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย